สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวชาร์จบัตเตอร์กูดจ็อบนะครับซึ่งเป็น skin ซองชาร์จ skin ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับซึ่งค่าสถานะปืนเนี่ยบวกความเร็ว reload สองครับลดอัตราเคลื่อนที่หนึ่งนะครับบวกความเร็วในการชาร์จบวกหนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่ายิ่งชาร์จเร็วยิ่งยิงแรงแล้วก็ยิงไวนะครับสำหรับซองชาร์จน่าจะเป็นตระกูลซองชาร์จที่แบบดีที่สุดเลยไหมในตอนนี้นะครับผมผมคิดว่านะทุกคนนะเอาจริงนะน่าจะโอเคแล้วนะสำหรับเจ้าตัวซองชาร์จ skin Good Job นะครับสำหรับ skin นี้เนี่ยผมหมดไปประมาณทั้งหมด สามพันสองร้อยสามสิบ เพชรนะครับสำหรับเจ้าตัว skin นี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปสุ่มทีมนะครับแล้วก็ลองเล่นเจ้าตัวซองชาร์จดูนะครับมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม let's go แต่รู้สึกว่าซองชาร์จ skin นี้มัน bug นะ มีใครรู้สึกแบบผมไหมก็คือถ้าเราไปเล่นในโหมด rank อ่ะมันจะมีจังหวะที่แบบเป็นเป้าขาวครับผมและต่อให้เราแบบจ่อเป้าใกล้ๆศัตรูอ่ะก็ยิงไม่โดนนะครับ damage ก็ไม่ขึ้นครับผมทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ อันนี้เราก็มาในระบบสุ่มทีมนะครับเพราะว่าผมจะมาปั่นอ้าวเพื่อนพาโดดเหรอ เอาดิ ทนายมือก็พาลงเลยแล้วแบบเนี้ย เพื่อนน่าจะลงฝั่งไหนสะพานคู่เหรอโอเคครับมีคนใจตรงเราอยู่ครับสองคน แต่ผมบอกเลยว่าซองชาร์จอ่ะถ้าเล่นในช่วงต้นเกมเนี่ยน่าจะยากอยู่นะเพราะว่าหายากนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ใน เอ็ม โฟร์ อยู่หนึ่งกระบอก ไม่มีใครลงกับเราจริงเหรอวะ โหเกมนี้แบบชิลจัดอะเอาเรื่อง ผมอาจจะแบบหยิบซองชาร์จให้ดูสักประมาณท้ายเกมแล้วกันนะทุกคนต้นเกมเนี่ยน่าจะยังไม่เห็นนะครับไม่งั้นตุยเว้ย ซองชาร์จยิงไม่ออกนะครับเดี๋ยวมันจะมีบางจังหวะที่แบบทุกคนได้เห็นผมแน่ๆจังหวะที่แบบว่าซองชาร์จแบบยิงไม่ออกนะ เดี๋ยวเราแวะไปดึงเพื่อนกันก่อนครับ ไปดึงเพื่อนกันก่อน เฮ้ยปืนไหลวะนะ วิซองสาม เอาเลย ไม่ลีลาด้วย เดี๋ยวเราไปลองดูกล่องฟ้ากันก่อนครับ กล่องฟ้าเผื่อมีของ เมื่อกี้เพื่อนตายฝั่งไหนวะสะพานคู่ มีเทียบเกาะปะเนี่ยไม่มีว่ะ สงสัยต้องแบบรอซื้อในตู้ม่วงแล้วมั้งที่มันจะ drop ลงมาเอ้ยมีตัวขี่รถว่ะ อ่า แล้วขี่รถไปไหนครับเพื่อน น่าจะตัวเดียวมั้งเนี่ย มีประตูคลังแสงแน่เลยนะทุกคน ไม่ชัวร์ด้วยว่ามีจริงหรือเปล่าแต่พูดไปก่อน โอ้ไม่มี มีแค่ชิปครับผมโอเคยังได้อยู่นะ นี่ไง airdrop มีปะวะ ถ้าเจอแบบซองชาร์จดีเลยนะเนี่ยไม่มีวะ ไม่เป็นไรครับผม เรามันชิวๆละมงฟ้ากับเราน่าจะมีตัวนะเพื่อน อ๋อเราเจอละเรายิงให้ดาวเพื่อนดาว
Double kill.
นักแข่งว่ะเพื่อนนักแข่ง โหตัวนี้สกาเพื่อนสกา
สุดยอด
ตอนนี้เราสุ่มทีมนะฮะ ผมนึกว่าคน เดี๋ยวเคลียร์ของกันทุกคน อะไรที่ไม่จำเป็น โอ้กระสุนเก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่อได้ใช้ เพื่อนกับเพื่อนเท้าขึ้นเหรอเพื่อน สวยพอนนี่ ฝั่งไหนยิงมาเพื่อน ตรงหินหรือว่าไอ้วอแดง อ๋อในบ้านเลยเหรอ
มีคนอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวรอเองเพื่อน อุ้ยสองตัวเลยนี่ ดาวหนึ่งเพื่อน ดาวสองเพื่อน โอ้เป็นตี้เลยเย็ดเค โอ้โหมันดาวสองแล้วนะมันดาวสามแล้วนะมันเหลือตัวท้ายนะเพื่อนโอ้โหแม่งนึกว่าตัวเดียว เมื่อกี้นึกว่าตัวเดียวทุกคนเอ้ยเป็นตี้เลย เออเพื่อนเอาหน่อยดีวะ เอาว่ะยังไงวะ ดูก่อนเพื่อน ไอ้วอ ไอ้วอ เออ จะไปกดรายงานเพื่อนอีกละโทษทีโทษที
Double kill.
ปุ่มไม่ผมใกล้แบบปุ่มกดรายงานหน่อยทุกคนเพื่อนฝากดึงเราด้วยเพื่อนเราจะมาเก็บ เอ็ม โฟร์ สาม เพื่อนซองสามเหมือนจะไปอยู่ในมือเพื่อนแล้วนะตอนนี้นะ สวย ผมได้สักคิววะเนี่ยสามคิวเองเหรออ๋อแสดงว่ายังได้คิวด้านบนอยู่ คิวผู้สาว เอามันดิ เออมาดิ พะโลน้อยว่ะ เพื่อนดึงเราแบบมีปืนนะ ผมว่ามันน่าจะแบบมาฟาร์มศพเดิมว่ะ อุ้ยชิบหายแล้วว่ะ ไกลเกิน ไกลจัดว่ะทุกคน โอ้โหถ้าตอนแรกอะผมรู้ว่าเขามีสามตัวนะผมไม่ดันเข้าไปหรอกทุกคนเอาจริงแม่งนึกว่าตัวเดียวเมื่อกี้เขาหมอบอยู่ไงแล้วผมแบบไม่เห็นพอดีนะ คือแบบพลาดเลยอะแบบยังเสียดายอะ ของก็หาย อยากจะร้องไห้ โอ้ชิปผมชิปผมเพื่อน ชิปของผมเลยเนี่ยเพื่อน สวยงามสวยงามโอ้ชิปสามอันเลยเหรอวะ ก็ได้อยู่นะ ทีนี้ต้องซองควงก่อนแล้วแหละเอาจริง โอ้ซองสามก็มี เดี๋ยวนึงนะขอแวะไปเก็บของก่อน ก่อนเข้าวง ไม่มีรถด้วยนะทุกคน ตอนนี้ตายแล้วอ่ะ ไปครับเข้าวงกันก่อนดีกว่า มีรถอยู่หนึ่งคันอ่ะ ซองชาร์จจะได้โชว์เหรอวะเนี่ย ผมว่ายังมีสิทธิ์ทานอยู่เข้าวง ดอกนี้อุ้มเมอร์มียา ร้อยยี่สิบ ยังไงก็ทานเว้ย หน่อยดีวะ ซองชาร์จจะได้เฉินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แวะดูก่อนมีซองชาร์จหรือเปล่า โอ้ต่อให้มีก็แบบเปิดไม่ได้ว่ะนึกว่าเพื่อนเปิดไว้อ๋อ ผมแลกยาไปแล้วนี่หว่า โหจบเลยว่ะ นึกว่ายังไม่ได้แลกยาทุกคน เพื่อนผมขอสี่ร้อยเหรียญหน่อยเพื่อนเราอยากได้นี้อ่ะเราอยากได้เอาไปซื้อนี้เหรอเพื่อนซื้อซองชาร์จ เดี๋ยวขอบคุณมากครับเข้าวงก่อนก็ได้นะเพื่อนมันอยู่ด้านล่างเลยเพื่อนใจดีจัดว่ะทุกคนคือแบบให้ทุกอย่างอะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปซื้อซองชาร์จกันก่อนครับ วิ่งไปละ ดาวหนึ่งมาดิ
Quadra kill.
เพื่อนก็ดาวเหมือนกันว่ะ ผมว่าผมน่าจะอัดเกาะเขาแตกกันแหละตอนเนี้ยไม่น่าจะเหลือชิ้นดีละ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ โลกโลกโลกอุ้มเมอร์ลน หลังเข้าอ่ะเนี่ย มีสามร้อยเหรียญเลยเหรอวะ เอาแล้วเหรียญผมเพิ่มมาได้ไงน่ะ ผมไปเก็บเหรียญตอนไหนวะ นี่ไง
Dominating.
ผมดึงแบบมีปืนนะเพื่อนอุ้ยด้านหน้านี้ ชิบหายแล้ว เพื่อนโทษที ขอปัญญาก่อนหน่อยเพื่อน ดาวเพื่อน
Unstoppable. สุดยอด
ศพกับผมมีของนะ เว้ยตรงนี้มีเพื่อนโดนหัวแล้วเพื่อนสวย เฮ้ยผมกำลังไปช่วยผมผมกับผมกำลังไปช่วยสต็อป มันอยู่ตรงไหนสต็อป อ้าวตายแล้วเหรอ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ มันอยู่ด้านบนอยู่ ดาวหนึ่งเพื่อนหน้าหน้าผมเลย
Rampage.
มีตัวโดดใหม่ด้วย บนหัวผมนะตัวหนึ่ง ผมยิงไม่ได้เลย ตรงนี้มีปืนลูกซองนะ สเปซหนึ่งกระบอก หมดตี้เพื่อนหมดตี้
Killing spree.
ซองชาร์จเราเก็บไปกี่คิวแล้ววะเนี่ยซองชาร์จไม่บักเฉยเหรอวะ ไปดึงกันอีกเหรอ ก็ได้อยู่นะ ผมว่าผมไหวนะพี่นะ เฮ้ย โอ้โห ตายเย็ดเคเอ้ย ไม่ได้โชว์เลยว่ะ เหลือแค่เพื่อนแล้วมาให้เพื่อนโชว์แล้วกันนะครับผม เฮ้ย สวย สามตัวท้ายครับเพื่อนน่าจะเก็บหมด สามไปแล้วหนึ่ง
Quadra kill.
โอ้โหซองชาร์จยิงไม่ออกทุกคนลองสังเกตนะ เหมือนแบบ มันเหมือนจะเข้าหัวอยู่นะแต่แบบมันก็ไม่เข้าอ่ะ จบไปแล้วครับเกมนี้แปดคิวแต่รู้สึกว่าแบบ มันยังเล่นซองชาร์จไม่จุใจว่ะทุกคนเพราะว่าผมแบบเล่นได้แบบนิดนึงเองเดี๋ยวเราไปลองเล่นในโหมดโซนฟรีสไตล์ก่อนแล้วกันนะมา ไหน re magazine เร็วมาก อันนี้ยังไม่ติด bug ทุกคน อันนี้คือแบบไม่ติด bug นะจะยิงได้ปกติ เวลาเราชาร์จแล้วก็หันไปแบบเป้าศัตรูมันจะติดแดง ถ้าแบบมันติด bug แล้วแบบ ต่อให้เราจะหันไปเป้าศัตรูมันก็จะติดสีขาวทุกคน เดี๋ยวผมจะรอแบบให้เห็นจังหวะ bug นะ ก็ยิงรัวอยู่นะเว้ย โอ้โห re magazine อย่างโกงอ่ะแป๊บเดียวเต็มอ่ะโอ้โหแม่งไวมาก อันนี้คือแบบยังไม่ติด bug ทุกคน ปืนยังยิงออกแบบปกติ ผมมาหน่อยเพื่อน โอ้ re magazine ไวเกินโคตรดีอ่ะ คือแบบจุดขายซองชาร์จเลยนะเว้ย re magazine ไวขนาดนี้นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปลองจังหวะติด bug นี่ทุกคนดู อันนี้คือจังหวะติด bug ก็คือเป้าสีขาว เนี่ยอันนี้คือมันติด bug ละ คือยังไงวะเราห้ามดาวหรือว่าห้ามอะไรหรอวะ ซองชาร์จมันจะติด bug นี่ มันจะไม่เห็นเป้าชาร์จนะผมเห็นไหม คือแบบ เหมือนแบบมันเป็นเป้าสีขาวทุกคนยิงยากมากๆเว้ย ดูดูหันเข้าศัตรูยังแบบไม่เป็นเป้าแดง โอ้โหยากจัดอันนี้คือซองติดบั๊กนะแต่เมื่อกี้เราไม่ติดบั๊กแต่เราตายโคตรบื้อเลย ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับซองชาร์จแล้วแหละ น่าเกี่ยวกับเกมแล้วแหละทุกคนตอนนี้นะ เฮ้ยทำไมมันกดเองอ่ะใจเย็นใจเย็น ดูดิ เหมือนเป้ามันบานอ่ะทุกคนเห็นปะ เออเป้ามันบานจริงว่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับผม สรุปเลยก็คือแบบมันติดบั๊กจริงๆครับผมทุกคนสำหรับซองชาร์จในคลิปนี้นะครับทุกคนว่าเป็นยังไงก็ลองบอกกันนะแต่ผมว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างจะโกงที่สุดเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าค่า stack มันอ่ะมันบวกความเร็วในการ reload นะครับผมแล้วก็ความเร็วในการชาร์จนะซึ่งความเร็วในการชาร์จเนี่ยยิ่งเราชาร์จได้เยอะมันก็ยิ่งแรงใช่ไหมครับทุกคนนั่นแหละก็คือความโกงของมันนะครับสำหรับเจ้าตัวซองชาร์จบัตเตอร์กูจอบนะแต่ก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่จริงๆความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ไม่เสียหายนะถ้าพูดตามตรงนะครับก็ถือว่าโอเคนะหวังว่าในรอบหน้าถ้า จี เอ็ม เขาได้ทำการแก้ไขแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมารีวิวเจ้าตัวซองชาร์จอันนี้กันใหม่นะครับรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันยังติดบั๊กอยู่เลยนะในการที่แบบว่ามันยังชาร์จและก็ยิงไม่ออกนะครับผมในบางช็อตนะครับผมทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามให้กับ Umer Channel ด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย